ในความภาคภูมิใจนะครับที่ได้รับรางวัล ศิษย์เก่าดีเด่นนะครับก็ถือว่า เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับแล้วก็ ที่ได้รับเกียรติให้เป็นศิษย์เก่านะครับ ในความภาคภูมิใจ ในส่วนของ ที่ได้เรียนในมจพ.นะครับผมคิดว่า มจพ.เป็น สถาบันที่สอน ให้นักศึกษานะครับจบไปแล้วเนี่ยครับสามารถที่จะทำงานได้เลยเหตุผลเพราะว่าเรามีทั้งภาคทฤษฎี ภาคปฏิบัติตลอดจนการที่เราไปศึกษาดูงานณสถานที่จริงซึ่งอันนี้จะเป็นประโยชน์กับทางนักศึกษาเป็นอย่างมากนะครับซึ่งผมคิดว่าเป็นจุดเด่นสำหรับ ของ สถาบันแห่งนี้นะครับของมจพ.ของเรานะครับ ในเรื่องของความรู้ที่ได้ ในการ ที่ประยุกต์ใช้ในเรื่องของการทำงานก็ผมคิดว่าเมื่อเราจบไปแล้วนะครับ สถาบันแห่งนี้ก็ พยายาม สั่งสอนนะครับบวกกับให้ความรู้ ที่สามารถที่จะประยุกต์ใช้ในการทำงาน ได้เป็นอย่างดีนะครับยกตัวอย่างเช่นเรื่องของ การ พัฒนางานทางด้านของอุตสาหกรรม ตลอดจนการทรัพยากรมนุษย์ต่างๆนะครับบวกกับว่า ในส่วนที่ผมอยู่ภาคราชการนะครับก็สามารถที่จะมาประยุกต์ใช้ในเรื่องของการบริหารราชการในสถานการณ์เร่งด่วนนะครับอันนี้ผมคิดว่า เราสามารถที่จะนำความรู้ความ สามารถที่ท่านอาจารย์ได้ประสิทธิ์ประสาทวิชาให้เรานะครับก็มาปรับใช้ในการได้ทำงานเป็นอย่างดีนะครับ สำหรับประเด็นในเรื่องที่บอกว่าจะฝากให้มจพ.และรุ่นน้องอย่างไรบ้างนะครับผมคิดว่า สถาบันแห่งนี้นะครับมจพ.เนี่ยครับก็เป็นสถาบันที่มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องอยู่แล้ว และก็มีการสอน การเรียนการสอนที่ดีอยู่แล้วแต่อย่างหนึ่งนะครับที่อยากจะ ฝากไปยังมจพ.และรุ่นน้องก็คือว่าก็อยากจะให้มจพ.นะครับ ทำงานวิจัยในเชิงของเทคโนโลยีนวัตกรรม ที่สามารถที่จะ มาใช้ในการพัฒนาประเทศ ต่อไปในอนาคตนะครับซึ่งผมคิดว่า ท่านอาจารย์หลายๆท่านที่มีความรู้ความสามารถก็ทำอยู่แล้วแต่ว่าก็อยากให้พัฒนาให้มันทันสมัยขึ้นเรื่อยๆนะครับ สำหรับรุ่นน้องก็อยากจะฝากว่า ในการที่เราเรียนมจพนะครับมันมีหลายๆอย่างนะครับก็อยากให้น้องๆเนี่ยเก็บเกี่ยวนะครับประสบการณ์ ทั้งการเรียนทั้งการที่เราต้องไปดูงานอะไรต่างๆนะครับอันนี้ครับเป็นสิ่งที่ดีนะครับและเพราะว่า ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่จะมาปรับใช้ตอนที่เราได้เข้าไปทำงานอย่างจริงจังนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่คิดว่า ผมได้รับมาจากมจพแบบที่คิดว่า สามารถที่ทำงานได้เลยนะครับครับ